สวัสดีค่ะ เรื่องรักเราไม่เซียน ส่วนเรื่องเรียนไม่รู้เรื่องเลย วันนี้คุณครูนางฟ้า จะพาไปเรียนในเรื่อง รำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่พัฒนามาจากรำโทน เป็นการรำและร้องของชาวบ้าน มีผู้ชายและผู้หญิงรำคู่กันเป็นวงกลม มีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ เป็นการรำและร้องตามความถนัด ไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ มุ่งเน้นความสนุกสนานเป็นสำคัญ รำโทน นิยมเล่นหลังจากเว้นว่างจากการทำนา เชื่อกันว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง รำโทนได้ถูกเรียกว่า รำวง เพราะเรียกตามลักษณะการเดินตามกันเป็นวง ต่อมาจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และสนับสนุนการแสดงรำวง จึงมอบให้กรมศิลปากรปรับปรุงใหม่ ให้เป็นมาตรฐาน มีการแต่งเนื้อร้อง ทำนองเพลง และนำท่ารำจากแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะของแต่ละเพลงอย่างเป็นแบบแผน จึงเรียกว่า รำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐาน ประกอบด้วย สิบ เพลง กรมศิลปากรได้แต่งเนื้อร้องจำนวน สี่ เพลง ได้แก่ หนึ่ง เพลงงามแสงเดือน สอง เพลงชาวไทย สาม เพลงลำซิมารำ และ สี่ เพลงคืนเดือนหงาย ส่วนเพลงที่ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม ได้แต่งเนื้อร้องจำนวน หก เพลง ได้แก่ หนึ่ง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ สอง เพลงดอกไม้ของชาติ สาม เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า สี่ เพลงหญิงไทยใจงาม ห้า เพลงยอดชายใจหาญ และ หก เพลงบูชานักรบ รำวงมาตรฐานมีทั้งหมด สิบ เพลง สิบเจ็ด ท่ารำ หนึ่ง เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่าสอดสร้อยมาลา สอง เพลงชาวไทย ใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า สาม เพลงรำซิมารำ ใช้ท่ารำสาย สี่ เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง ห้า เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่าแขกเต้าเข้ารัง และผาลาเพียงไหล่ หก เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำยั่ว เจ็ด เพลงหญิงไทยใจงาม ใช้ท่ารำพรหมสีหน้าและยูงฟ้อนหาง แปด เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำช้างประสานงาและท่าจันทร์ทรงกลด เก้า เพลงยอดชายใจหาญ ผู้หญิงใช้ท่ารำชะนีร่ายไม้ ผู้ชายใช้ท่าจ่อเพิงกาญ และ สิบ เพลงบูชานักรบ ผู้หญิงใช้ท่าขัดจางนาง และท่าล่อแก้ว ผู้ชายใช้ท่าจันทร์ทรงกลด และท่าขอแก้ว ผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐาน ท่านแรก หม่อมครูต่วน ภัทรนาวิก ท่านที่สอง คุณครูละมุน ยมคุปต์ และท่านที่สาม คุณครูมันลี คงประภัส การแต่งกาย มีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงให้มีระเบียบ ด้วยการใส่ชุดไทยและชุดสากลนิยม โดยแต่งเป็นคู่ๆ รับกันทั้งหญิงและชาย ซึ่งสามารถแต่งได้สี่แบบ คือ แบบชาวบ้าน แบบสากลนิยม แบบรัชกาลที่ห้า และแบบราตรีสโมสร การแต่งกายแบบชาวบ้าน ผู้ชาย นุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย เอวคาดผ้าห้อยชายไว้ด้านหน้า ส่วนผู้หญิง นุ่งผ้าโจงกระเบน ห่มผ้าสไบอัดจีบ ปล่อยผม ประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัด ใส่เครื่องประดับ การแต่งกายแบบสากลนิยม ผู้หญิง นุ่งกระโปรงป้ายหน้า ยาวกรอมเท้า ใส่เสื้อคอกลม แขนกระบอก ผู้ชาย นุ่งกางเกง สวมสูทผูกเนคไท การแต่งกายแบบรัชกาลที่ห้า ผู้หญิง นุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สไบพาดบ่า ผูกเป็นโบ ทิ้งชายไว้ข้างลำตัวด้านซ้าย ใส่เครื่องประดับมุก ส่วนผู้ชาย นุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้า รองเท้า การแต่งกายแบบราตรีสโมสร ผู้หญิง ใส่เสื้อจับเรฟ ชายผ้าห้อยจากบ่าลงไปทางด้านหลัง เปิดไหล่ขวา นุ่งกระโปรงยาวจีบหน้านาง ศีรษะทำผมเกล้ามวยสูง ใส่เกี้ยว เครื่องประดับ ส่วนผู้ชาย สวมเสื้อพระราชทาน นุ่งกางเกง ผ้าคาดเอว ห้อยชายด้านหน้า สุดท้ายนี้หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ติดตามได้ในบทเรียนออนไลน์บายครูนางฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย